สาวก Isuzu D-Max ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ เพราะว่าเป็นกระบะ สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ รุ่นย่อยตัว S ปี สองพันสิบเก้า นี่เลยครับ โฉมหน้าตัว S ระบบไฟก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ หลอดไฟเป็นฮาโลเจน แล้วก็ไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์เนี่ยยังไม่มีมา กระจังหน้ายังเป็นสีแบบด้านๆนะครับ ตัวนี้นะ พร้อมกับราคาที่มันถูกลงนะ อ่ะ ลองดูนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำมานะครับ รถสวยเลย สีก็ตามสภาพนะครับ ตัวนี้นะ มันยังมีแบบรอยสะเก็ดนิดๆหน่อยๆนะ ตัวนี้พูดตามตรงเลยสีจริงครับ ล้อแม็กเปลี่ยนทรงให้ใหม่นะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้หน้ายางอยู่ที่ สองสี่ห้า นะครับ แก้มยางอยู่ที่ สี่สิบห้า ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะ อ่ะ ล้อแม็กจัดให้ใหม่แล้วนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยนะ ตัวนี้มีการโหลดเตี้ยด้วยนะครับ กระจกจะเป็นแบบธรรมดาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว S นะ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ จะเป็นสีดำด้านหมดเลย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ กระจกแท้โรงงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะบอกปีผลิตนะครับ ตัวนี้เห็นไหมเป็นเลขเก้านะครับ ก็คือผลิตปี สองพันสิบเก้า นะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน เดี๋ยวผมไปเข้าไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ หลายคนอาจจะเคยเห็นแบบคลิปสั้นๆในคันนี้นะครับ วันนี้เรามาดูคลิปเต็มๆกันดีกว่านะ นี่ครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนนะ ฟังเสียงกันก่อน นี่ผมเบิ้ลประมาณ สองพัน รอบนะครับ ก็คือคันนี้ท่อดังๆแบบนี้น่าจะต่อจาก header นะครับ หรือว่าหลังเทอร์โบประมาณนั้นนะครับ อ่ะ มาดูชิ้นส่วนต่างๆดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาแบบเจาะไปทีละส่วนนะครับ ดูเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากเลยนะ ยังไม่มีแบบรอยถลอกนะครับ แล้วก็ไมล์นะครับ ไมล์แท้นะครับ วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะครับ วัดบูทตัวหนึ่ง แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ เห็นไหมครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยเนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้เรียนตามตรงเลยนะ รีวิวตรงๆนะครับ ในส่วนของเรื่องของวิทยุนะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็น Android นะ เนื่องจากเป็นตัว S นะครับ เขาจะให้วิทยุมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ เกิดข้อดีของตัวนี้ก็คือใช้งานง่ายนะครับ แต่มันก็จะมีถ้าใครแบบว่าอยากจะเอาไปอัพเป็นทัชสกรีนอะไรเงี้ย เรียนเชิญเลยพี่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทประมาณนั้นนะครับ ของแอร์เหมือนกันนะ เบอร์สี่แบบหนาวๆเลยนะครับ เห็นไหมใช้งานได้เกือบทุกจุดนะครับ อันนี้ผมเปิดหนักให้เลยนะ อ่ะผมลดก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของเกียร์ครับ manual ครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้หก speed นะครับ ถุงยังไม่มีแบบขาดยังไม่มีลอกเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของระบบไฟนะครับ กดได้นะตัวนี้ ความปลอดภัยนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ ตัวนี้คู่หน้านะครับ อ่ะ ชิ้นส่วนต่างๆ เห็นไหมครับ พลาสติกยังไม่มีแกะนะครับ ลองดูครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ยังไม่มีแกะนะครับ
เอ่อมารับรถคันไหนคะ
สวยๆเลย เห็นไหมครับ สภาพสวยมากนะคันนี้นะ โอ้โห ตอนนี้คืออากาศมันเย็นนะครับ มันจะเป็นฝ้านิดหน่อยนะครับ เรื่องของกระจกนะ แอร์เย็นมาก เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ สภาพสวยๆนะ คาสปาทั้งคันนะครับ ในส่วนของตัวทุกคันในร้านนะครับ เห็นไหมเอ่ย ใหม่ๆ clean ๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอบโอโซนนะครับ คือจะมีความแบบหอมๆหน่อย นะ ดูครับภาพรวมนะ สวยๆครับ ใครที่ได้ไปนะครับ ก็จะคุ้มค่านะครับ ราคาคันนี้บอกเลยนะ ไม่แตะเลขสี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู Max Liner ครับ D-Max ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ Max Liner อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ดูไปทีละส่วนทีละส่วนนะ ส่วนล้อหลังครับ โอเค จัดมาให้เหมือนล้อหน้านะครับ แต่ว่ามันจะมีความใหญ่กว่านิดหน่อย นะ อันนี้จัดทรงมานะครับ กระบะท้ายครับ คันนี้จะต่ำกว่าคันปกตินะครับ มีการโหลดมาเรียบร้อยนะ โครงสร้างเดิมครับ เห็นไหม นี่ครับ โครงสร้างเดิมเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวค่อยไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ ใครดูไม่ทันนะครับ หยุดคลิปไว้ดูได้นะครับ จุดต่างๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับ เมื่อกี้ลูกค้ามารับรถนะ นี่ครับ ด้านล่างครับ ประมาณนี้นะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะ โอเค แต่ยางอะไหล่เอามาใส่ให้นะครับ นู่นครับ แหนบแล้วก็กล่องโหลดนะครับ อยู่ประมาณนั้น อ่ะ ท่อนะครับ ตรงหน้าเพลานะครับ หากใครแบบ ไม่ชอบนะครับ บอกได้นะ เราสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของท่อให้นะครับ อ่ะไปดูหน้าฝากระโปรงกันนิดนึงนะ อ๋อมาเอานิสสัน ลูกค้ามารับรถนิสสัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเอารถออกด้วย ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรีวิวก่อน อ่ะเดี๋ยวดูความเดิมกันก่อน นะครับ โครงสร้างที่ยึดด้วยน็อตนะครับ เดิมมากนะครับ ไม่มีขยับเลย แล้วก็โครงสร้างเรื่องของตัวยึดด้วยน็อตคานหน้านะครับ ไม่มีขยับเลยเห็นไหมแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจแท้จากโรงงานนะครับ ดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่ากันนะ คันนี้ ต่อท่อมาจาก header นะครับ เพราะฉะนั้น catalytic จะไม่มีกอง พักพักจะไม่มีนะครับเลเวลต่างๆอยู่ครบจากโรงงาน อ่ะทีนี้เรื่องของราคาแล้วนะครับ ราคาคันนี้นะครับ หน้าร้านมาริโอเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่ประตูครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับผม นะรับประกันเครื่องยนต์ สามสิบหก รายการ รับประกันชุดเกียร์ สามสิบสาม รายการนะครับ รวม หกสิบเก้า รายการสูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ขึ้นอยู่ที่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน นะ หากใครแบบหลงรักในตัวโฉมหน้าตัวนี้นะครับ เรียนเชิญครับ ร้านอยู่ที่ลำลูกกาติดเส้นที่มิตรใหม่นะครับ ชื่อร้าน มาริโอ้มอเตอร์ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลย นะ หรือใครมาไม่ถูกหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ โทรที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย